สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 กันยานะครับ วันนี้ทางร้านก็จะพามาชมนะครับของ power ของ MV นะครับ Pro PA 5,000 วัตต์นะครับ PA 5,000 นะครับ ตัวนี้ก็ มาทั้งหมดอยู่ 2 แท่นนะครับ เป็นหน้าคาวนะครับ เป็นหน้าคาวนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ PA 5,000 นะครับ MV Pro นะครับ <coughs> PA 5,000 นะครับท่านนี้ก็ราคาแท่นละ 9,500 บาทนะครับ ราคาแท่นละ 9,500 บาทนะครับ สามารถขับได้ทั้งเสียงกลางเสียงเบสนะครับ ตัวนี้นะครับแท่น MV นะครับมือหนึ่งแท่นละ 22,000นะครับ <coughs> มือหนึ่งราคาแท่นละ 22,000นะครับ มือสองนะครับขายในราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาท สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 แท่นนะครับ แท่นละ 9,500 บาทนะครับ สามารถขับได้ทั้งกลางแหลม แล้วก็ เบสนะครับ เบสข้างละ2นะครับ กลางแหลมข้างละ2ข้างละ3นะครับ สบายนะครับ ราคาแท่นละ 9,500 บาทนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ สภาพใช้งานปกตินะครับ เป็น power ของชีวิตชิ่งนะครับ PA 5000 นะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ เฟสนะครับ เฟสนะครับ ขออภัยนะครับ เฟส1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40 ตัวนะครับ 10 20 นะครับ 10 20 30 40 ทั้งหมดอยู่ 40 ตัวนะครับ capa ก็ 6 ตัวนะครับ capa 6 ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถบิดได้นะครับ mono stereo บิดได้หมดนะครับ เพราะลมมีอยู่ 3 ตัวนะครับ speakon นะครับ สามารถ บิดได้นะครับผมขออภัยนะครับ channel 1กับ channel 2ผมก็ต่อไว้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ บิดตรงนี้ได้นะครับ power บิดได้นะครับ แท่นนี้นะครับ ราคานะครับ 9,500 บาทนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 แท่นนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ หนักๆนะครับ ก็เอามาแลกแท่นเบาๆได้นะครับ ขนง่ายสะดวกสบายนะครับแท่นนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 แท่นนะครับ ไปยกคู่ก็จะได้สวยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามไปเลยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 แท่นนะครับ 9,500 บาทนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ขับเบสข้างนึงแล้วก็ขับกลางข้างนึงนะครับ ใช้แท่นบนนะครับ ฝาก็ ฝามีปกตินะครับ ฝามีปกตินะครับตัวสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้สินค้าตัวนี้ก็ยังอยู่อุบลนะครับ แถวเขตอีสานนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้ปกตินะครับ แต่มารับเองต้องเป็นอุบลนะครับปทุมนะครับ ทางคลองหลวงเสร็จนะครับ กลับไปอยู่ร้านแน่นอนนะครับ ทางร้านก็ทางคลองหลวงก็เขาก็ทำทางนะครับทำถนนนะครับ หรือ หรือลาดยางหมดนะครับเหลือแต่ฝุ่นนะครับกบเลยกบร้านนะครับก็เลยต้องปิดก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จก็จะลงไปนะครับส่งได้เหมือนเดิมนะครับทั่วไทยนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดู ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ channel 1นะครับขับกลาง channel เบส channel 2ขับเบสนะครับเสียงดีนะครับ เสียงใสชัดเจนนะครับเสียงกลางนะครับเบสก็ได้สไตล์จุกๆนะครับผม กระแทกกระแทกนะครับ เบสนะครับได้นะครับกลางก็ ใสชัดเจนนะครับ ลอง นะครับ ต่อนะครับใช้งานจริงนะครับ เสียงกลางนะครับชัดเจนแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปก็ ถ้ามีตัวขับเบสนะครับเอาไปขับกลางใส่ปิ้งนะครับ มือหนึ่งก็ 22,000 นะครับ โอ้เสียงดีนะครับ เสียงกลางชัดแจ๋วนะครับ ใส่ปิ๊งนะครับ รู้เรื่องนะครับ ราคามือหนึ่งก็จะตกอยู่ที่นะครับ ราคามือหนึ่งก็จะตกอยู่ที่แท่นละ 22,000นะครับ แต่ตัวนี้ผมขายมือแท่นละ 9,500 บาทนะครับ คุ้มราคาแน่นอนนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ของMV นะครับ Pro PA 5000 ของจังหวัด อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์หรือจะเป็น power ต่างๆ นานาก็มีให้ท่านชมเยอะๆนะครับ โทรเข้ามาสอบถามมาเลยนะครับ เริ่มต้นก็ 2,000 3,000 4,000 นะครับ มีเยอะแยะนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้บางสินค้าหลายท่านนะครับ ที่โทรมาก็ไม่ได้รีวิวนะครับ ก็จะขายต่อเลยนะครับสำหรับบางท่านที่กำลังมองหาก็อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามไปเลยเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็ จะพามาชมเรื่อยๆอีกนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ ก็จะพามาชมสินค้าต่างๆนานานะครับ เบอร์โทรถ้าไม่ติดก็ย้ำนิดนึงนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ